คลิปนี้ไม่อยากจะทำนะ แต่ก็ต้องทำจะมาประกาศว่าจะเลิกทำช่องของผมแล้วนะครับ จะเลิกทำช่องนี้เลยคือไม่ต้องเอาไปดราม่าเลยครับ คือจะเลิกทำจริงแล้ว นะครับ ถ้ามีโอกาสครับเดี๋ยวผมจะทำช่องใหม่ครับ ก็จะอาจหายไปนานหน่อยครับ คุณผู้ชมก็ มาติดตามกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อผมจะกลับมาทำช่องนะครับ นะ เพราะทุกวันนี้คลิปจนเหนื่อยแล้วครับ ก็คือจะ เลิกทำช่องด้วย นะ จะเลิกทำช่องของจริงแล้ว ต้องเอาไปตามมานะครับ คือจะเลิกทำ ช่องแล้วครับ นะครับ ก็มาบอกเฉยๆแหละว่าจะเลิกทำช่องแล้วก็คือจะเลิกจริงๆครับ